กาเบรียล มากัลเญส ต้องการให้อาร์เซนอลคว้าตัวโรดรีโกตัวรุกของเรอัลมาดริดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มิเกลอาร์เตตาตกเป็นข่าวว่าพยายามยกระดับแนวรุกก่อนที่ฤดูกาล 2025 ถึง 2026 จะเปิดฉาก ซึ่งดาวเตะทีมชาติบราซิลกลายเป็นชื่อที่ถูกนำมาเชื่อมโยงกับปืนใหญ่อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามการที่ราชันชุดขาวต้องการค่าตัวประมาณ 80 ล้านยูโรทำให้ดีลนี้อาจเกิดขึ้นยาก รวมถึงท่าทีของสโมสรที่ยังไม่ชัดเจน หลังชาบีอลอนโซดูจะชื่นชอบโรดรีโกเป็นพิเศษ ล่าสุดกาเบรียลที่เคยลงสนามร่วมกับโรดรีโกในทีมชาติ ยอมรับว่าเขาไม่ลังเลที่จะแนะนำแข้งรายนี้ให้กับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้โรดรีโกเป็นนักเตะปรากฏการณ์สำหรับผม เขาไม่ได้อยู่ที่อาร์เซนอลก็จริง แต่การซื้อขายมันขึ้นอยู่กับผม ผมจะเซ็นสัญญากับเขาอย่างแน่นอน เพราะผมบอกไปแล้วว่าเขาเก่งมากๆ ขอบคุณภาพจาก Facebook เรอัลมาดริด CF และสมาพันธ์ฟุตบอลบราซิล ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN